ขอยินดีต้อนรับญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ร่วมรับฟังการพยากรณ์ดวง รายเดือน ในแต่ละราศี สาธุ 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 ขออธิษฐาน อะไรที่มาปิดบังอยู่ ที่ยังไม่รู้ ขอให้มาช่วยบนจิตให้รู้แจ้งกระจ่างด้วยเทอญ พยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เดือนเมษายนถึงวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคม สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ เงินทองของหาง่าย ที่อาจได้มาจากค้าขาย เข้าสมาคม หรือสังสรรค์กับมิตรสหาย มีโอกาสดีที่จะโน้มน้าวใจให้มาร่วมหุ้นลงทุน ความรักอาจได้พบรักเจอเนื้อคู่ในสถานบันเทิงเริงรมย์ แต่ก็มีเกณฑ์สูงว่าจะเป็นแค่คู่เทียม รักแรกพบแล้วก็จากกัน ควรระวังความโลภบังตา การเซ็นสัญญา ลงนามในเอกสารใด ตรวจสอบให้ดี เพราะอาจทำให้เสียรู้ เสียเปรียบได้ เดือนนี้มีดวงในการเสี่ยงโชค โชคลาภโดดเด่นผู้สูงอายุให้โชค เป็นอายุของคุณตาของคุณพ่อโดยตรงเลยนะ เลขมงคลของชาวราศีเมษเดือนนี้ คือเลข สี่ สอง หนึ่ง ห้า ทำบุญเสริมดวง หมั่นสร้างกุศล การสร้างกุศลของชาวราศีเมษในเดือนนี้ให้ถวายทานบารมี ไม่ว่าจะเป็นสังฆทาน ข้าวสาร อาหารแห้งต่างๆจะส่งเสริมดวงเป็นพิเศษ ให้ขอพรที่ศาลหลักเมืองประจำจังหวัด